คลิปนี้นะครับผมจะมา แกะ ทำความสะอาดโน้ตบุ๊ก TOSHIBA นะครับ โดยอาการของเครื่องนี้นะครับ จอ LED มีมดเข้านะฮะมดเข้าไปทำรัง ด้านในนะครับทำให้ชิปวงจรเสีย นะครับทำให้ชิปวงจรเสียเพราะว่ามันเกิด ขี้สนิมตรงซ็อกเก็ต นะครับตรงบริเวณซ็อกเก็ตไม่สามารถ ซ่อมได้นะครับต้องเปลี่ยนเนาะจอตัวนี้แต่นี้ก็รออะไหล่นะครับ อันนี้ก็วิธีง่ายๆก็จะเป็นการ แกะ โน้ตบุ๊กนะครับ Toyota รุ่น L510 นะตัวนี้นะครับ L510 วิธีแกะแบบเบสิกเลยก็คือเรา แกะฝาช่องแรม นะครับ ช่องแรม ก่อน นะฮะช่องแรมก่อน แล้วก็แกะฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับสังเกตนะครับจะมีมด ตัวน้อยๆนะมดตัวน้อยๆเต็มเลยครับ เต็มวงจรเลย เราต้องเอามด พวกนี้ออก นะครับก่อนอื่นก็แกะฮาร์ดดิสก์ออกมา นี่ครับโอ้โหมดเต็มเลยครับ แกะฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับก็แกะน็อตบริเวณ ทั้งหมดนะครับ นะฮะแกะน็อตออกมาทั้งหมด เดี๋ยวลงมือเลยนะครับ น็อตตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับตัวนี้ ลืมไม่ได้ครับDVD ROM อันนี้เป็นน็อต DVD ROM นะครับตัวนี้ นี่ครับ ถอด DVD ROM ออกมาด้วย ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมีเบอร์บอกนะครับว่าไหนน็อตยาวเนาะมันจะมี F นะครับ F6 นะครับน็อตสั้นก็ F 2.5 นะครับตัวนี้ พวกนี้จะเป็นน็อตสั้น จะเป็น F 2.5 พยายามถอดน็อตออกให้หมดนะครับไม่งั้น ถ้าฝืนไปน็อตที่ติดกับบอร์ดอาจจะหลวมหรือหลุดแตกได้นะครับ ส่วนมดตัวเล็กๆนี่ก็เป็นปัญหาของโน้ตบุ๊กเหมือนกัน ถ้ามันเข้าไปในระบบเครื่องได้ ก็จะสร้างความเสียหายให้พวกชิปต่างๆนะครับ ถ้ามันเข้าไปทำรัง ควรดูแลรักษาให้ดีครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนเครื่องนี้ ครับแล้วก็ TOSHIBA นี่ก็จะมีน็อตที่สำคัญอยู่อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส F4 รหัส F4 น็อตก็จะใหญ่หน่อยครับ เราก็มาตรวจเช็คน็อตอีกทีนึงว่าเราถอดออกหมดไหม ถอดหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนถอด คีย์บอร์ด อันนี้จอนี่ผมได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ จอ คีย์บอร์ดก็ รุ่นนี้เขาจะมีกิ๊บอยู่ตัวหนึ่งนะครับ กิ๊บ ซึ่งค่อนข้างที่จะ แข็งมากนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับในการถอดกิ๊บตัวนี้ เพราะว่าTOSHIBA นี่จะทำให้เหมือนรุ่นอื่น รุ่นอื่นก็จะเป็นแค่ กิ๊บล็อกธรรมดานะฮะ ค่อยๆถอดนะครับ จะเป็นกิ๊บล็อก กิ๊บล็อกที่ยึดน็อตคีย์บอร์ด นะครับ จะเป็นลักษณะ กิ๊บล็อก งัดแรงไม่ได้ครับ งัดแรงหัก ตัวนี้ ก็มีน็อต2ตัวมาตรฐานนะครับ ในการยึดบอร์ด รุ่นนี้ก็เป็นสายแพรชนิด เดือยนะครับ ดึงออก เนี่ยดึงออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถอดออกมา ส่วนซ็อกเก็ตนะครับที่สมควรที่จะดึงก็คือจะเป็นWi-Fi นะครับ จะมีดำขาว ดำขาวนะครับ แล้วก็สายแพรแบบเดือยนะครับมันจะมียื่นๆออกมาอย่างเงี้ย ให้เราเขี่ยเบาๆนะครับ เขี่ยแรงเดี๋ยวมันหลุดมาทั้งซ็อกเก็ต นะครับ นี่ฮะ ชุบ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีน็อตอยู่ประมาณตัว นี่ครับน็อตอยู่หนึ่งตัว ต่อไปก็ไปทำการแกะโดยใช้คลิป เมื่อกี้เอาคลิปวางไว้ไหนนะ ก็ถ้าไม่มีกิฟก็ใช้เล็บเราก่อนนะครับ <laughs> อันนี้หาไม่เจอ เพราะว่าถ้าแกะออกมาแล้วก็มันก็จะหลวมเลยนะครับมันก็ไม่ต้องใช้ แรงอะไรมากนะครับ อ๋อ อย่าลืมตัวเปิดปิด power นะครับ ซ็อกเก็ตเปิดปิด power นิดเดียว Touchpad ตัวนี้จะเป็น Touchpad โอเคสภาพก็ไม่มีมดตรงนี้ ครับต่อมาก็ ทำการถอด การ์ดจอนะครับ ทำการถอดจอครับไม่ใช่การ์ดจอถอดจอ ก็จะมีกาวติดมาตรฐานนะครับเพราะว่า กันสะเทือน นะครับเป็นเดือยล็อกเหมือนกันนะครับเป็นเดือยล็อกนิดนึงเราค่อยๆแกะนะครับ นี่ฮะ ออกมา แล้วก็ตัวคาเมล่ากล้อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว power นะฮะ power supply นะครับ แล้วก็สาย USB นี่นะครับ อันนี้ก็ทำการปลดหมดแล้ว ก็เหลือถอดบอร์ด ถอดบอร์ดนี่ก็จะมีน็อตไม่กี่ตัวนะฮะ สังเกตง่ายๆนะฮะ น็อตไม่มีกี่ตัว แล้วก็อย่าลืม ถอดตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่มี รู้สึกจะมีน็อตตรงพัดลม ระบายความร้อน CPU ตรงนี้ ค่อนข้างแกะค่อนข้างยากนิดนึงนะรุ่นนี้ เพราะว่าเขาจะติดสติกเกอร์ไว้ค่อนข้างที่จะหนาแน่นมาก เรามาดูสภาพบอร์ดกันนะครับว่า มดจะเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้สภาพบอร์ดที่แกะออกมานะครับ ก็จะมีมดตัวเล็กๆมดตัวเล็กๆนะครับ อยู่ค่อนข้างเยอะ นะฮะเนี่ย เข้าไปกัดกิน ตัวแผ่น ระบายความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลานานนิดนึงครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับเหมือนกัน1 2นะครับเวลาขันก็ขันตามสเต็ปเขานะครับ ส่วนใหญ่น็อตที่อยู่กระบอกนี่ก็จะเป็นน็อตขนาดเล็ก น็อตที่ขันออกมาจะเป็นน็อตขนาดเล็ก นี่คือขยะนะครับเราต้องเอามาทำความสะอาด มันจะบังตัว ระบายความร้อนนะครับ เราแกะออกมาให้หมด นี่ครับ ผลงานมดน้อยครับ กัด นี่ครับ แล้วก็แผงพัดลมนะฮะทำความสะอาด จะตันเอานะครับทำให้ CPU ทำงานหนัก โอเค ก็คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ขั้นตอนประกอบนี่ก็ไม่ยากอะไรนะครับก็เหมือนขั้นตอนการถอดทุกประการ แล้วก็ถ้ามีโน้ตบุ๊กตัวใหม่มาก็จะ ลงในคลิปหน้าอีกทีครับ ขอขอบคุณมากครับ